สวัสดีครับอยู่ผมใน สึนะ วิ่งกันนะครับ ถ้าแปลแบบเกมแล้วก็จะเป็นแบบ สึนะรันนะครับ running ด้วย เกมก็จะมีนิดเดียวครับแบบให้สึนะวิ่งนะครับ แล้วก็จะมีโหมดหลายอย่าง มีโหมดสึนะเป็น โหมด อะไรจำไม่ได้แล้วไม่ได้ดูนานนะ นี่ อ๋อโหมด hyper รู้ละเออ แล้วก็มีโหมดของตอนที่สึนะยัง ใช้ กระสุนดับเพลิงอยู่นะครับ แล้วก็จะมาเล่นกันเลย เกมก็จะมีให้กระโดด มีเลื่อนให้หลบหลีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีหลายอย่างให้ทำมาก กด Tap to start เลยครับ นี่ก็คือท่าต่อย เราต้องเก็บของแล้วก็ ระวังพวกอะ นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำ โอ้ เราต้องทำอย่างนี้นะครับ อืม โอ้ย what the เริ่มใหม่นะครับ เริ่มใหม่นะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ แม่ผมดู ละครหนังอยู่นะ ตึบตึบตึบอะ What the นะครับ เล่นต่อเลย อาจจะมีเสียงเงียบบ้างนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่ ครับ ไม่ อันนี้เอาจริงนะครับ ลุย เฮ้ย อึ๊บ โหวิ่งโคตรเร็ว วิ่งโคตรเร็ว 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 เว้อ ก็ขอจบกันเกมสึนะวิ่งหรือว่า สึนะรันนิ่งนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ครับ